สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องซิ่งกับชายนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่เซ็นทรัลพิษณุโลกนะครับ จะพามาเดินดูงานกรุงศรี Auto Showcase นะครับ เป็นงานจัด จัดคล้ายๆมอเตอร์โชว์ของที่กรุงเทพนะ แต่จัดที่พิษณุโลกครับ งานนี้เนี่ยจะมีโปรโมชั่นรถที่แรงมากพอๆกับงานมอเตอร์โชว์แล้วก็มอเตอร์เอ็กโปนะ ใครที่วางแผนที่อยากจะออกรถช่วงปลายปีอ่ะอยากจะออกบิ๊กไบค์ช่วงปลายปีเดี๋ยวดูคลิปนี้กันนะครับ เดี๋ยวพามาดูบูธแรกกันนะครับ ตอนนี้เห็นธงนี้ก็น่าจะรู้แล้วนะว่าเรากำลังจะมาดูที่ค่ายไหนกันนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูกันที่โชว์รูมของ Triumph Phitsanulok กันก่อนนะ วันนี้ก็มาจัดบูธก็เอารถมาโชว์กัน อยู่ สาม คันเลยนะ เป็นตัวขายทั้งนั้นเลยนะครับ ตอนนี้กระแสกำลังมาแรงนะ แล้วก็รถเล็กของเขาเนี่ย Speed สี่ร้อย แล้วก็ Scrambler สี่ร้อย เอ็กซ์ เนี่ยกระแสมาแรงมากเลยนะ เดี๋ยวมาดูกันครับ สวัสดีครับคุณโคก
ครับผมสวัสดีครับผม
อยู่กับคุณโคกเช่นเคยนะครับ
ครับ
ก็วันนี้โชว์รูม Triumph Phitsanulok มาจัดโปรมีโปรอะไรบ้างครับ
ครับก็อย่างนี้ครับวันนี้เอามาสามรุ่นครับ
อืม
อ่าจะมี ที หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ
อืม
ตัวนี้อ่าฟรีดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับฟรี
อืม
ประกันภัยชั้นหนึ่งจดทะเบียนพรบนะครับ
โอ้
แล้วก
สิบห้าเปอร์เซ็นต์เยอะมากเลยนะ
็ ครับผมแล้วก็เป็นตัวนี้ครับเป็นตัว Scrambler สี่ร้อยครับเป็น
อ๋อสี่ร้อยเอ็กซ์
ตัวใหม่ของ Triumph นะครับที่กำลังฮิตอยู่เลยนะครับ
กระแสแรงมากนะรุ่นนี้
ใช่ครับใช่ก็เลยเอามาโชว์หน่อยครับตัวนี้
เป็นรถเล็กที่แบบสมรรถนะสูงนะเออ
ใช่ครับใช่ก็ตัวนี้นะครับอ่าฟรี ทะเบียนพรบครับพี่สองอย่างครับ
อ๋อฟรีทะเบียนพรบสองอย่างนะ
ใช่ แล้วก็จะมีตัวนู้น
อ๋ออันนี้เดโทนานะเป็น
เป็นเดโทนาครับหกหกศูนย์
เป็นสปอร์ต full fairing
ใช่ แต่ว่าตัวเนี้ย
ชื่อจากสนามแข่งของเขา
ตัวเนี้ยผมเอาเป็นตัวแต่งเข้ามา
อ๋อ เป็นตัวแต่ง
ใช่ครับตัวที่แบบมีของแต่งเพิ่มเข้ามาครับแต่ว่าตัว standard เนี่ยมันจะเริ่มต้นอยู่ที่
อ๋อ
สามแสนสองหมื่นเจ็ดพัน บาท
อ๋อ ตัว standard เริ่มต้นสามแสนสอง
ใช่ครับ ก็โปรในงานครับฟรีดาวน์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจ่ายประกันชั้นหนึ่งอย่างเดียว
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ๋อ จัดประกันชั้นหนึ่ง
สำหรับตัว standard
อ๋อ โอเค โห โปรแรงมากเลยนะ
ครับผม
แล้วสนใจรุ่นอื่นก็เข้ามาสอบถามได้ใช่ไหมครับ
ได้ครับได้ครับ
มีโปรพิเศษเฉพาะในงานทุกรุ่นนะครับ แต่ที่ในงานเนี่ยพื้นที่จำกัดเนาะ
ใช่ครับ
อาจจะมีรถมาโชว์แค่สามคันนะ ใครสนใจรุ่นไหนอยู่เดี๋ยวทักมาที่เบอร์ที่ผมขึ้นไว้ให้ในคลิปได้เลยนะครับ
ครับผม ได้ครับ
คุณโค้กเขารอให้บริการอยู่นะครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
ครับผมครับ